สวัสดีครับพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันนะคะ มื้อนี้สิเอาะไข่มดแดงค่ะพี่น้องเอาะไข่มดแดงใส่ไข่ไก่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรามากินนำกันนะคะ กำลัง ข้างหม้ออยู่พี่น้อง ย่านโทรศัพท์หล่นพร้อมนะคะ เนี่ย เอาะบ่ต้องใส่น้ำหลายนะคะ ส่วนผสมของเราก็มีไข่กับหอม แล้วเราก็จะใส่น้ำปลาร้า ของแซ่บของครอบครัวนะคะ ใส่น้ำปลาร้าเอาเนาะ ตามด้วยผงผงนัวพี่น้อง ตามด้วยผงนัวนะคะ มักหน่อยแซ่บหน่อยมักหลายแซ่บหลายนะคะ เอาเนาะ เอาอ้อยให้กินกับยายสองคนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันสุกจักหน่อย เอาอ้อยก็จะเอาหอมลงนะคะเดี๋ยวเอาช้อนมาซิมกันจ้า ชิมดูก่อนว่ามันนัวหรือเปล่า อือหือ มันแซ่บแน่ สมอ้อมล่อม ที่สมนี่เพราะว่าอ้อยเอาแม่เป่งพร้อม ใส่หอมก่อนค่ะเพราะว่าเขาจะทิ้งไข่ใส่ที่หลังนะคะ คั่วหอมมันมันเข้ากันกับ อันไข่มดแดงก่อนค่ะพี่น้องเสร็จแล้วเราตีไข่ใส่ อืมเป็นตาแซ่บเด้พี่น้องบ่ต้องใส่น้ำหลาย พอตีไข่แล้วมันสิแข็งออกตอก ตอนแรกเอาไว้ว่าสิหมกหมกไข่ ไข่มดแดงสู่ยายกินนะคะ มันจะออก พอมันมีแม่มันแล้วก็มีแม่เป่งนำค่ะพี่น้อง ให้หอมมันตีไต่ๆจักหน่อยก่อนเอาไว้ก็จะตีไข่ ตีไข่ไก่ลงค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเราค่อยคนทีเดียว ปั๊บ ปั๊บ ใส่ไข่เยอะ ปั๊บห่อนเลยพี่น้อง ห่อนมือเอาไว้ก็จะตีไข่คลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ แล้วมันก็จะได้ความหนืดของ ของไข่ค่ะพี่น้อง สีข้นๆ สีข้นๆจักหน่อยแล้วอ้อยก็ติเมียดนะคะ ภาษาอีสานคำว่าเมียดนะคะ มันก็สีแขนออกตอก คือห่อหมกเลยค่ะ ที่แขนเขาต้องซิมรสชาติก่อนเนี่ย ไฟอ่อนๆ จักวางหนึ่งให้ ให้มันคายน้ำออกค่ะพี่น้องแล้วมันก็จะจับเป็นเป็นตอนนะคะ จับเป็นตอน เดี๋ยวอาอ้อยจะมาตักให้พ่อแม่พี่น้อง ได้กินนำกันค่ะ เนี่ยอาหารอีสานแบบบ้านๆเฮ็ดง่ายๆ ถ้าบ่มีไปตลาดของบ่ครบบ่หยัง ต้องกินง่ายๆแบบนี้ ย่านย่านใหม่นะ นะมันจะแข็งละ คุณยายบอกอาอ้อยว่า เฮ็ดนะเฮ็ดแข็งๆอย่าใส่น้ำหลาย เนี่ย ไข่มันก็จะจับตัวหลังจากนั้นมันก็ มันก็จะคายน้ำออกมานะคะ เหียนก่อน ทำกินแบบง่ายๆ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้อาอ้อยเฮ็ดให้ไข่มันสุกก่อน พอไข่สุกเสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊ส ทำช็อตเดียวยาวเลยฮะอาอ้อยจะตักให้พ่อแม่พี่น้อง พี่น้อง เป็นแผ่นเลย เป็นแผ่นเลยนะคะ ว้าว เป็นแผ่นเลยมา เฮ็ดใหม่ๆสดๆ อือหือ พี่น้องเบิ่ง เห็นไหม เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวเรามากินนำกันนะคะ ค่ะพี่น้องอาอ้อยก็เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวมากินนำกันนะคะ